โอเคนะครับ ก็ต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Survivor และเอ้ย Survivor Craft นะครับ ก็เป็นเกมแบบแนว Minecraft อะครับ ก็เรามาเล่นกันเลย ลุย ขอตัดคลิปไปแป๊บ ไม่ต้องหรอก ไปเรื่อยๆเลย อาจจะมีหูแตกกันเป็นบางครั้งนะ เพราะผมช่วงนี้เป็นหวัดแล้ว หวัดแดด มาบ่อย มันช้ามากเลย ขอตัดคลิปไปเลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการโหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เปิดประเดิมมาก็แหลกเลย โอเคครับ เป็นเรือเป็นเช้าที่แบบ ถูกเรือทอดทิ้ง เรือจ้า เฮ้ย ไปตัดไม้กันแล้ว เอ้ย ไปตีไม้กัน หลายคนอาจจะงงนะครับ เพราะว่าเริ่มเล่นมามันไม่ได้เป็นปุ่มพวกนี้ครับ WASD เนี่ยครับ มันจะไม่เป็นปุ่มแบบนี้นะครับ เริ่มเล่น เดี๋ยว part ต่อไปผมจะสอนทำแล้วกัน ใครรู้แล้วก็ต้อง ขออภัยด้วยครับ รีบตัดจนกว่าจะมืดค่ำนะครับ อุ้ย แย่แล้วสิงโตมา อยู่ไหนวะ มันกัดหมูอยู่นะ ช่างมันเถอะ เสียงมันอยู่ขวามือเราครับ part นี้ไม่มีอะไรมากครับ แค่ craft ของแล้วก็หาของก่อน part หน้าไม่ผิดหวังแน่ เราจะมาสร้างบ้านก่อน ใน part ที่2ครับ part นี้เราไปหาไม้กับหาหินก่อนครับ ตามถ้ำมีอยู่ ไปหาพวกหินก่อน เอ้ย ไปหาถ้ำก่อนครับ อะไรวะ U R No นี่ไง หิน ขุดไปขุดมาเจอแร่เหล็ก เฟี้ยวเลย ก่อนที่จะมืดค่ำนะครับ เหนื่อยเหนื่อย เราทำเป็นการคาบของกันดีกว่า เฮ้ย ได้ยินเสียงม้า มีม้าด้วย สุดยอด นั่นไง อยู่ในหลุมนั่นน่ะนั่นน่ะ อุ้ย ม้าขาว ลูกพ่อ มากินนี่มา ไอ้ what the fuck มาลาย นึกว่าม้า โด เริ่มทำการขุดหินเลยแล้วกัน ก่อนที่จะมืดค่ำ <coughs> โอเคได้ อุ้ยฝนตก ทางที่ดีว่าเราควรจะนอนนี่นะครับ เราควรจะอยู่นี่ไปสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องนอนก่อนดีกว่าครับ นอนเลยไหม นอนเลยดีกว่า ต้องนอนบนไม้โดยเฉพาะเอา โอเค ปิดหมดแล้ว เอาเป็นไรอะ งั้นระหว่างรอฝนหยุดแล้วก็ขุดไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเคแล้วเราจะตัดคลิปไปตอนฝนหยุดตกเลยแล้วกัน โอเค ไปเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ฝนก็ได้หยุดตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็ได้เวลาไปผจญภัยอีกฝั่งหนึ่ง ตอนนี้เราขาดแคลนไม้นะครับ แท่งไม้ดิ ไม่ใช่ไม้ ต่อครับ ตรงนี้น่าจะมีถ่านนะ ไม่เป็นไรหรอกครับ ขุดไปเถอะ โอเค part นี้เราก็ควรจะจบกันไป ยังเนี่ยยังไม่จบนะครับ จะแจ้งข่าวสารกันสักนิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้เล่น Minecraft แล้วนะครับ เวอร์ชัน 0.14.0 นะครับ ผมไม่ได้เล่นแล้วนะครับ ไม่รู้ทำไมจู่ๆก็ไม่อยากเล่นนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเล่น Survivor เล่น Craft แทน โอเค ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้ว ถ้ายังไงใน part หน้าก็ค่อยไปสร้างบ้านนะครับ ตอนนี้เราต้องค้ามีโต้กันความปลอดภัยไว้ก่อนนะโอเค ได้มีโตหมดแล้ว แล้วก็ยืนอยู่ตรงนี้จนกว่าจะเช้านะครับ เพื่อความปลอดภัยก็ตอนนี้ถ้ามืดแล้วก็จริงนะครับ แต่เราควรจำเป็นที่จะต้องจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ โอเคยังไงก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณครับ